จะทำบุญมากก็ตามน้อยก็ตามทำบุญกับพระก็ตามให้ทานกับคนก็ตามให้ทานกับสัตว์ก็ตามให้คิดไว้เสมอว่าเราให้ทานและทำบุญคราวนี้เราไม่หวังผลตอบแทนจากท่านผู้รับเราต้องการผลอย่างเดียวคือพระนิพพานถ้าถึงเวลาบูชาพระก็เหมือนกันเราต้องการพระนิพพาน ถึงเวลาฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรทุกอย่างทำความดีเราต้องการนิพพานทั้งหมดแล้วจะให้ทานกับขอทานเล็กๆน้อยๆก็ตามเราให้เพื่อนิพพานเราไม่ต้องการเพื่อผลตอบแทนของเขาถ้าเราทำอย่างนี้ถ้าบังเอิญเรายังไม่เป็นพระโสดาบันแล้วก็เวลาตายไม่บังเอิญลงนรก นะไอ้จะทำมองไหมนะ แล้วเราจะตายไปโกรธใครเขานิดเดียวลงนรกนะต้องฝึกไม่โกรธไว้นะตายแล้วก็ไม่นรกไปเกิดบนสวรรค์ถ้าเกิดบนสวรรค์ก็พบพระศรีอานกันแน่เพราะพระศรีอานเนี่ยใช้เวลาประมาณล้านปีท่านจะเกิดท่านจะบัติขึ้นมาใช่ไหม ตอนนี้ถ้าเราเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกเทวดาและนางฟ้าก็ตาม ชั้นดาวดึงส์นี่มีอายุพันปีทิพย์ เพราะว่าหนึ่งร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันของเขาสามสิบวันเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีเหมือนกัน ฉะนั้นถามว่าเราไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็มีอายุฉันว่ามันไม่ถึงร้อยปีทิพย์พระศรีอานก็ตรัส เมื่อฟังเทศน์จากพระศรีอานจบเดียวอาศัยที่อารมณ์จิตเรานึกถึงพระนิพพานถ้ามีอารมณ์อ่อน ฟังเทศน์จบเดียวก็จะเป็นพระโสดาบันในฐานะที่เป็นนางฟ้าและเป็นเทวดา เพียงแค่แค่ครั้งที่สองก็เป็นพระอรหันต์ ถ้าบังเอิญถ้าเรามีอารมณ์เข้มข้น ศีลน่ะบกพร่องบ้างแต่ความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เรามีจริง ความตายแล้วก็นึกถึงจริงก็เผลอบ้างไม่เผลอบ้างของธรรมดาและจิตใจรักพระนิพพานจริงๆแต่เพียงแค่อย่างนี้ฟังเทศจบเดียวเป็นพระอรหันต์เลย นี่ที่ง่ายๆนะ แต่ว่าข้อสำคัญที่ตอนที่จะตายอย่าให้จิตมันฟุ้งซ่าน ด้วยอย่าให้จิตมันเศร้าหมอง ที่พระเจ้าทรงตรัสว่าจิตเตสังริเถทุกติปฏิรังขา ถ้าก่อนจะตายได้จิตใจเศร้าหมองต้องไปสู่ทุกติ จิตเตปริสุทเธสุคติปฏิกังขาก่อนจะตายจิตใจบริสุทธิ์ผ่องใสจะไปสู่สุคติ เรื่องนี้มีความสำคัญมาก